มาอีกหนึ่งลำครับ คันนี้ d-max สี่ เจ เค หนึ่ง นะครับ ควันทะลักออก ท่อ ไอดีเลยนะ เปิดขึ้นมานะ แต่ว่าก้านโบนะครับ เราเช็คแล้วปกตินะฮะ ไม่มีคอนนะครับ แล้วก็ดึงก้านไม้วัดออกมานี่ ควันทะลักเลยนะ เห็นไหมฮะ จะมีคราบ น้ำมันเครื่องติดเต็มไปหมดนะฮะ ในเครื่องยนต์คันนี้นะครับ อ๋อดู ดู นะดู สภาพน้ำมันเครื่องคันนี้นะ เยิ้มทั้งคันเลยนะฮะ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ เอฟ ซี มาไกลนะคันนี้นะครับ ตอนนี้เราเลือกอุปกรณ์ด้านนอกออกหมดแล้วนะ จะยกเครื่องยนต์ลงมาแล้วนะครับผม คันนี้มาไกลฮะ เดี๋ยวจัดให้เนี้ยบๆเลยฮะ จากนครพนมนะครับ ขับรถมา ห้าหกร้อยโลนะครับ ถึงอู่แง้เจริญการช่างนะครับ เดี๋ยวจัดให้แบบ เนี้ยบๆเนียนๆเลยครับผม ครับ เครื่องยนต์คันนี้ยกลงมาแล้วนะครับ เราจะให้ทีมงานเราโยกดูนะ ลูกสูบนี่โยกได้นะครับ คือ แหวนหลวม ปลอกหลวมนะครับ สาเหตุของเขาละใน d-max รุ่นนี้นะครับ สำหรับปลอกสูบนะฮะ อ่า ก็มีร่องรอย นะครับ รูปนี้เป็นคลื่นเลยนะครับ ทุกสูบแล้วครับ ถ้าลูบรูปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นคลื่น ถ้าเป็นคลื่นก็น้ำมันรั่วออกแน่นอนนะฮะ แรงอัดรั่วนะฮะ ส่วนฝาสูบนะครับ ฝาสูบคันนี้ ผมบอกตรงๆนะว่าคันนี้ เอฟ ซี เนี่ยไม่ค่อยซ่อมบำรุงดูแลรักษานะฮะ ในในฝาสูบเนี่ย มีคราบสนิมเยอะมากนะฮะ ในเสื้อสูบด้วยนะครับ แล้วก็ดูชาร์ปนะ คันนี้ น้ำมันนะฮะ น้ำมันเครื่องเป็นหนึ่งสาเหตุเลยนะ เอฟ ซี ใช้น้ำมันเครื่องเกรดล่างนะ รื้อออกมานี่ชาร์ป ไหม้นะฮะ ชาร์ปด้านหลังนี่ไหม้เลยนะ เกือบละลายแล้วใช่ไหมสังเกตลูกสูบนะครับ เป็นรอยเลยนะฮะ ตอนที่ดึงออกมาจากปลอกสูบนะครับ คือสภาพน้ำมันเนี่ยหนืดมากนะฮะ จริงๆแล้วต้องควรใช้น้ำมันเกรดบนนะครับ เพื่อให้เครื่องยนต์เนี่ย สะอาดตลอดนะฮะ การเผาไหม้หรือว่าหล่อลื่นจะดีกว่านะครับ ทนความร้อนได้สูงกว่านะ สูงกว่าน้ำมันเกรดล่างๆนะครับ วิธีเลือกน้ำมันก็ อยากให้ใช้น้ำมันเกรดบนนะครับ เกรดบนราคาก็ต้องสูงกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าเครื่องยนต์ก็อาจจะพังเสียหายน้อยกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะลูบดูนะ เป็นคลื่นเลยนะครับ หลังจากที่เราเอาลูกสูบออกมาหมดแล้วนะครับ คันนี้ในชาร์ปเกือบละลายนะฮะ มาดูปากแหวนนะครับ ปากแหวนก็ห่างนะครับ แหวนนี่ จะคมเหมือนใบมีดแล้วนะครับ เนี่ยร่องแหวนห่างมากนะครับ ก็ เดี๋ยว นำนะปลอกสูบนะครับ ส่งลงกลึงนะครับ เราจะตีปลอกใหม่นะฮะคันนี้แล้วก็ เปลี่ยนแหวนลูกสูบกันนะฮะทำการ overhaul เครื่องยนต์ใหม่นะครับผม รอดูรอชมนะครับว่าคันนี้ จะจบแบบสวยๆไหมครับ
สำหรับ d-max สี่ เจ เค หนึ่ง คันนี้นะฮะเป็นรหัสเครื่องยนต์ของเขานะครับคันนี้นะ เราเปลี่ยนชับอกชับก้านกันรุนใหม่หมดนะครับแล้วก็ วาล์วน้ำนะครับวาล์วน้ำลูกสูบใช้ลูกสูบเดิมครับ ลูกสูบไม่มีปัญหานะส่วนเสื้อสูบก็ทำการตีปลอกใหม่นะครับ ใช้เป็นอะไหล่แท้หมดทุกชิ้นส่วนนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ
Sorry ass D J.
คันนี้ยังประกอบไม่ครบนะครับ อะไรปั๊มน้ำสั่งอยู่ยังไม่มานะตอนนี้ยกเครื่องลงก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะพรุ่งนี้ประกอบอีกทีนะครับ
ลองไปก่อนเอาถ้วยมาก่อนดิ
อ่า สำหรับ d-max คันนี้นะเราทำการยกเครื่องยนต์ลงไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ เติมน้ำมันเครื่องอ่าเติมน้ำนะ แล้วก็จี้ ลงอ่าให้น้ำมันมาที่ปั๊มรอแล้วเรียบร้อยนะครับ ประกอบทุกชิ้นส่วนเรียบร้อยนะในเครื่องยนต์นะฮะต่อไปจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จ อ่าลองดูครับทีมงาน อ่าตอนนี้แบตน่าจะเริ่มอ่อนแล้วนะครับ ฟังเสียงแล้วแบตน่าจะเริ่มอ่อนนะครับ แบตไม่น่าพออ่ะเดี๋ยวเราให้ทีมงานหาแบตเตอรี่มาพ่วงนะครับ อ่านี่เราคร่อมสายไฟนะครับเพื่อให้ปั๊มติ๊กทำงานนะครับ ต่อไปก็รอพ่วงแบตเตอรี่แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าวิธีพ่วงแบตก็บวกเข้าบวกนะครับลบเข้าลบนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค อ๋อเสียงเครื่องไวขึ้นนะครับ โอเคนะ เสร็จขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้คันนี้ เงียบกริบเลยครับคันนี้นะ ข้างในจัดอะไรแท้หมดนะครับเสียงเครื่องเพาะเลยนะครับคันนี้นะครับ
อ่ะคันนี้นะผมจะทำการ run-in ทิ้งไว้ประมาณ หกชั่วโมงนะเช่นเคยนะครับ เราจะ run ทิ้งไว้นะเพื่อ ทดสอบนะครับตามจุดต่างๆนะว่ามีรั่วซึมหรือไม่นะครับถ้ามีรั่วซึมนะเราจะทำการแก้ไขนะครับ ก็สตาร์ท run-in ทิ้งไว้ก่อนนะครับ ก็จะทำการ ถอดนะครับ ท่อไอดี อ่าไม่ใช่ท่อไอดีนะครับท่ออากาศนะครับที่เดินเข้าท่อไอดีนะครับ แล้วก็ดูตัวนี้นะ ผมจะชักให้ดูนะครับ มีไหม อ่า เงียบกริบนะครับไม่มีเลยนะ อ่าเสียบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราจะถอด ดูท่ออากาศนะครับ ให้ทีมงานถอด ดึงออกมาเลย อ่าไม่มีควันเลยนะครับ มีไหมควันไม่มีออกมาเลยนะครับ ชัดเจนนะครับ จบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคันนี้นะครับ อ่ะคันนี้ผมออกมาวิ่ง ใน รถติดๆดูนะ ยังไม่ได้ออก วิ่งทางไกลๆนะ ก็โอเคนะครับเสียงเครื่อง วิ่ง ทางไกลๆนะครับอัตราเร่งดีมากเลยนะครับ smooth เลยนะฮะพูดปาร์ตเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเหยียบขึ้นเนินดูสิ กำลังจะตกไหมนะครับ เนี่ยขึ้นสะพานสูงนะครับ ก็ อ๋อกำลังไม่ตกเลยนะครับ คงที่เลยนะฮะ นี่กำลังอัดดีมากนะครับ นี่ขึ้นสะพานสูง ผ่านครับคันนี้นะฮะสำหรับการ overhaul เครื่องยนต์นะครับคันนี้ เรา overhaul เครื่องยนต์ใหม่นะครับ ข้างในใหม่กับทุกชิ้นนะยกเว้นลูกสูบนะครับผม อ่า อ่าคันนี้เดี๋ยวกลับถึงอู่นะครับเราก็จะทำการเช็คตรวจสอบอีกรอบนึงนะครับ เพื่อ ส่งมอบงานนะครับ อ่าครับสำหรับท่านใดนะครับที่ชอบคลิปที่เราทำออกมานะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะสำหรับ d-max สี่ เจ เค หนึ่ง คันนี้นะครับผม กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!